เอาอย่าง
สวัสดีค่ะพ่อโส
สวัสดีครับ
งวดที่แล้วแม่นอยู่ได้ล่ะ
งวดที่แล้ว ฝันว่ารถหายมันผัดออกท้ายรถ
อืม
รถทะเบียนพ่อโสนั่นคือ8778
เอายกให้เบิ่งแน่กระดาษแผ่นเก่า
อัน
เอออันเก่าแล้ว
นี่เก่าพ่อโสหายไปสุดบังหันกา นี่คือทะเบียนรถพ่อโส281287เนาะบัดนี้มันผัดออก7887กลับกัน
อืม
กับผู้คันผู้เพิ่นตามกับเพิ่นผู้เพิ่นตามเพิ่นก็ได้
คือพ่อโสฝัน
แมนผู้เพิ่นตามเพิ่นก็ได้อยู่เพิ่นโทรมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้อยู่
อืม อื
ครับเพิ่นโทรมาถามพ่อโส
ม เอาลงก่อนก็ได้ค่ะนี่คืองวดที่แล้ว พ่อโสซื้อบ่หั่นนี่
พ่อโสซื้อตลอตเตอรี่พ่อโสซื้อลอตเตอรี่287
โอ้
พ่อโสว่าคามันถือรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
บัดเงินงวดนี่จังใดยังฝันได้รางวัลที่หนึ่ง6โตเต็มๆเลย
โอ้โห อยากถือรางวัลที่หนึ่งหลายเลยฝันสิพ่อ
ฝัน
ฝัน
ให้รางวัลเท่าไหร่นะพ่อ
รางวัลที่หนึ่ง
โอ
โอ้
ฝันว่าเลขมันออก
้
อยู่ตะไคร่น้ำ
ที่พ่อบอกเบิกทรัพย์ว่าสิเหมาเหียงเกาะ
อันนี้มันรถผู้ใดนอเนี่ย
รถเบิกทรัพย์
รถเบิกทรัพย์บ่
เออสิเฮ็ดหยังเกาะ
คันแม่นถือรางวัลที่หนึ่งวันนี้ เหมารถคันนี้ไปแจ้เงินกรุงเทพได้บ่
ได้พ่อ
โอ้
โอ้
หกล้อเลยพ่อ
ขนาดนั้นเลยพ่อ
แก้วเลยแก้มา
ป้า
โอ
เลย
้
โถหกล้อเลย
เลขที่พ่อโสสิบอกอยู่นี่มีอยู่6ตัวเพิ่นใหายมา
ครับ
ค่ะ
เตี้ยฝันเห็นตะไคร่น้ำมันฟูขึ้นมา
อืม
อืม
มันตัวแรกก็มีเลข9เลข5เลข3เลข4เลข7
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอพ่อ
แมน6ตัวเลยเพิ่นใหายมา
อีกรอบเนี่ยพ่อ
มี9 5 3 4 7 3
473 สามตัว
พอโสจำได้แม่นเพราะเป็นหยัง
อืม
อืม
บัดนี้เมื่อนอนอีกเมื่อคืนก็ฝันว่าคนมาบอกซื้อ เลข94 74มึงดู
อืม
ในตัวเดียวกันเลย แต่มันสิออกตัวใดแท้กับบ่ฮู้จักคันออกรางวัลที่หนึ่งนี่คือ รถคันนี้ ได้ลงกรุงเทพเลย
โอ
อื้
ไปหยิบลอตเตอรี่มาแล้วบ่
ม
ไปหาหยิบลอตเตอรี่อยู่แต่ว่าแหงบ่ทันได้พ่อ6ตัว <laughs>
มี FC ถือว่าจ้ามาหั่น
พ่อ FC เพิ่นว่าเพิ่นถือเลขท้ายทะเบียนรถพ่อโสที่ให้ไปนั่น 1287มันออก7887นะครับงวดวันหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็มีคนถือกอยู่
บัดนี้ก็เลยฝันต่องวดเลยเนาะจ้าเนาะ
กับ มือเลขออกแล้ววันที่ขึ้นมาวันที่สองพอสูก็เลยฝันหกตัวเต็มๆเลย แต่หาได้บ่เท่านั้นล่ะ
พ่ออัน ไปอันหนองหานไปหยิบลอตเตอรี่ไป
อันพอท่านได้หยิบลอตเตอรี่เพิ่นก็บ่ท่านได้เอามา จำหน่ายดอก
โอ้
เพราะว่ามื้อนี้มันหัวกับวันที่3ที่4ที่5มื้อนี้เพิ่นไปมื้อนี้ล่ะ
คันถือรางวัลที่หนึ่งนี่คือ
เหมารถไปเลย
เหมาไปเลย
เหมารถ
ไปทำ
รถคันนี้
ไปเลย
อะไรพ่อ
ไปแก้เงินมาบ้าน
โอ้
โอ้สิเหมารถหกล้อไปแข่งเงินมาบ้าน รางวัลที่หนึ่ง6 ล้านบ่พ่อ
แมน
พ่อโสมั่นใจคักว่าซั่นเถาะ
แมนพอโสมันใจคือ47กับ49
เอาทวนความฝันอีกเนี่ยค่ะ
ฝันว่าไปเห็นตะไคร่น้ำมันฟูขึ้นมา
ตะไคร่น้ำที่อยู่ในน้ำนะ
ตะไคร่อยู่ในน้ำล่ะที่มันฟูขึ้นมามันเป็นตะไคร่ฟูขึ้นมา
อืม
เขียวๆนะ
ค่ะ
มันฟูขึ้นมามันก็เลยเป็นตัวเลข
ค่ะ
มีอยู่6ตัว พอโสจำได้นะ
อืม
ก็มีเลข9เลข5เลข3 แล้วก็เลข 4เลข7เลข3
มีเด็กเก้า เดี๋ยวไรซาซามีเก้า
มี9
มีห้า
มี9แล้วก็ มี9มี5มี3แล้วก็มี4
มีสี่
แล้วก็มี7
มีเจ็ด
แล้วก็มี 3 นี่ล่ะ
แล้วก็มีสาม ว้า ตรงกันกับเจ้าอยู่73ร้อยขึ้นเลยรางวัลที่หนึ่ง
แมน กับอันตื่นเช้ามาอีกมารอบมานอนอีกฝันว่ามอไซค์คันเก่าหาย ทะเบียนกับตัวเดียวกัน
ตัวใดล่ะค่ะ
7349
7349
กับตัวเดียวกัน แม่นเบิดเลย
7349
ฝันเกี่ยวว่ารถหาย
ถ่ายมันตัวใดกับ49
7349ทะเบียนขั้นนั้น
7349
แม่น มันก็อยู่ในหันเบิดคือเก่าอยู่ใน6ตัว
แล้วพ่อมันจะจับตัวใดบ่เนี่ย
พ่อจับเนี่ยคือพ่อมั่นใจคือเลข49 47
49 47
แมน ตัวร่องมากกับ73
แล้วก็ 73
73 53นี่แหละ
53
แมน
นี่ตัวมั่นใจ
แต่ตัวมั่นใจคือ2ตัววงไว้เลย47 49
47 49เด้อ
แมน
ฝันได้จักมือแล้วจ้ะเนี่ย
ฝันรอบแรก ต่องวดวันที่1บัดมีมือขึ้นนี่มาฝันต่ออีก มาฝันต่ออีกเมื่อคืนนี่
ฝันว่าจังไดพ่อ
เมื่อคืนฝันว่าคนมาบอกว่า ซื้อเนเดอร์เลข47กับ49
โอ้เพิ่นบอกให้ซื้อเลยแม่นบ่ค่ะ
แมน
ปาด
คนบอกให้ซื้อ47 49เมื่อคืนนี่
เพิ่นบอกให้สองหางแค่นี้แม่นบ่ค่ะ
แมน
47 49ซื้อเอาเนี่ยเด้อว่าติ
แมน
โอ้
มั่นใจคือ
ครับ
49
47 49ที่เพิ่นมาย้ำ
วงกลมนะ47 49โอ้ยานอันอยู่เด็กตัวนี้
ครับ
สามตัวนี้มากตัวไหนบ่
สามโตป่ะ749
749 749
749
749เออเลขงาม
พอโสบ่ได้เป่าทั้งได้มาดอกมิตรเลขฝัน
ฝันกับพ่อแห้งเนาะพ่อเนาะ
ฝันงวดละรอบก็พอแล้ว
หรือพ่อกระจับวินเอาอยู่ในหกตัว
แมน
จับวินเอาเลยนะคะฝันรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ
มักตัวใดหกตัวจับเอาเด้อครับ
แม่น
เอายกให้ดูนะพ่อ
อันนี้คือเลขความฝันพอโสนะครับเด้อนี่
รางวัลที่หนึ่งเลยบอกพ่อ
ครับเลขรางวัลที่หนึ่ง
พ่อยกขึ้นอีกแน่
แต่แม่นออกตัวนี้อีหลีน่ะคือโอเคเลย
ยกขึ้นอีกแน่พ่อมันบ่เห็นเออ
ครับ
หันมาทางนี้นิดนึงได้พ่อ อืม เอาหันไปทางนู้นครับทางนู้นครับ
ชุดแม่นพ่อโส
หันไปเลยครับเออ โอ้ฝันดีนะพ่อฝันได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
แม่น
จำได้นะ
แต่ว่าหันบ่คันได้ไปหยิบลอตเตอรี่
จำได้ มันฟู่ขึ้นจากน้ำมาไหม
อืม
ตะไคร่น้ำน่ะฟู่ขึ้นมาแต่บัดนี้มาแล้วมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมันละเป็นตัวเลขขึ้นมาไหม
อืม
อืม
แต่เห็นคักที่สุดคือ
ตัวใด
อันเห็นคักที่สุดคือนั่น953
953เอาคือบ่มีหั่น
มีอยู่เด้953
โอ้ตั้งนานนี่ติ
แม่น
นี่สิ เห็นคัก ตัวนี้ตัวนี้เห็นขึ้นมานี่คือจำได้คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แต่ว่าเห็นคักแม่นตัวนี้สามตัวนี้ นี่แหละ
ครับเอาขอบคุณพ่อโสครับ
ครับ
ค่ะนี่คือ
สำหรับแนวทางนะพ่อเนาะ
ความฝันแต่ว่าพ่อโสจัดกับจัดความฝันนี่แมันบ่ค่ะ
ครับ แม่นบ่ได้ไปทางใดเพิ่นมาบอกตัวใดก็คือพอโซก็คือจัดตัวนั้น
บัดนี้เบอร์โทรนี่เบอร์เก่าบ่จ้ะ
เบอร์เก้า
จำได้บ่เบอร์เจ้าของหั่นน่ะ
เบอร์เก้า 0643385139คือเก่าเบอร์เก่า
ค่ะโทรเบอร์นี้เลยเนาะค่ะเนาะ
แมน
ทวนอีกแน่จ้ะ
0643385139เบอร์โทรพอโสโตเก้าใส่เบอร์เดิม
ใครอยากโทรหาก็ทัก
ครับ โทรหากระทะ
แค่ไปเด้อชุดไป เมากองสลากสิไปเอารางวัลที่หนึ่งว่าสั่น
อันนี้
ยังมาพี่เนี่ยพ่อ
บ่ได้โม้ <laughs>
เอาพ่อยังมาพี่เนี่ยเออขอดูชากหน่อยเนาะ
พระเยซูบ่ได้โม้นะครับ คุยซื่อๆครับ
คุยซื่อ
คุยซื่อๆเลี้ยงเว้าเล่าสู่ฟังครับ
ๆชอบก็จัดเนาะ